นี่เป็น วิคตอเรียพอยท์ หรือเกาะสองของประเทศพม่าซึ่งเราได้เดินทางจาก ฝั่งตมของปากน้ำจังหวัดระนองนะครับซึ่งเป็นสะพานปลาที่ตม เป็นท่าเทียบเรือที่ผ่านแดนเข้าออกระหว่างไทยกับพม่า และขณะนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามา อยู่กลางติดกับ ประเทศพม่าแล้ว ซึ่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีการท่องเที่ยวกันเยอะ เมืองหนึ่งของประเทศพม่านะครับ ซึ่งจากการที่เราเดินทางมาในครั้งนี้เราก็เห็นว่า เป็นการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่ง นอกจากที่เราท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นว่าพม่านี่นะฮะมันจะมีพวก วัดเยอะวัดส่วนมากก็จะสร้างอยู่บนยอดเขานะครับบนยอดเขา พม่า ขณะนี้เราก็ อยู่ปลายแหลมของประเทศพม่า ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเกาะมีวัด ริมทะเลเลยนะครับเป็นเกาะ นะ พม่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีความเจริญตามลำดับหลังจากที่ได้ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ อันนี้คือฝั่งประเทศพม่านะครับ ฝั่งข้างหลังนู้นก็คือเป็นประเทศ ไทยนะครับ เราเห็นว่าน้ำทะเลของประเทศพม่านี่จะใส ซึ่งเป็นการแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศพม่ากับประเทศจีน ผมก็ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นร่องน้ำลึกหรือว่ายังไงก็ผมก็ไม่แน่ใจ มิสเตอร์ขาวออนทัวร์และมิสเตอร์ขาวพาไปเที่ยวก็ได้ข้ามมาฝั่งนี้เพื่อที่จะ บันทึกเรื่องราวบันทึกภาพแล้วก็เมืองของ วิคตอเรียพอยต์นะครับ ไว้เป็น เมืองหนึ่งในความทรงจำนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่ สร้างรายได้ให้กับ ผู้คนของประเทศเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าผ่านด่านก็จากฝั่งไทยมาก็30 บาท ขึ้นพม่าก็30 บาทค่าเรือก็50 บาทนะครับ คนละ50 บาทนะครับ เราจะเห็นว่าในขณะนี้นะครับ เป็นเมืองช่วง เยอะนะครับเมืองเยอะ ซึ่งเป็นเมืองอยู่ติดกับทะเลจริงๆครับถึงแม้จะไม่มีชายหาดนะครับ แต่ก็เป็นเมืองที่สวยงามเมืองหนึ่ง ของประเทศพม่า ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปถึงด่าน ขาเข้า แล้วก็จ้ำใบเข้าแดน เข้าเมืองเขาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเที่ยวประมาณ ผมก็จะมาเที่ยวก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็กลับสู่ประเทศไทยตาม นั้นเลยนะครับ เป็นเมืองที่สวยงามเมืองหนึ่งนะครับ เท้าทัวร์พามาเที่ยว ความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้ามาชมความงามของเมือง ที่เราจะเห็นนะครับว่าฝั่งที่เรามองไกลๆนู้นนะคือเป็นเรือประมงจอดอยู่นะครับ ของประเทศพม่าเขานะครับ นี่ก็คือ เยอะมากนะครับ ประเทศพม่า นั่นคือวัดนะครับวัดหรูและสวยงามมากเลยครับ คนเขาจะเข้ามาเที่ยว สำหรับคลิปนี้มิสเตอร์เท้าพาไปเที่ยวและมิสเตอร์เท้าตัวขอขอบคุณผู้ชม อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ